เรื่องเล่าทางภาคอีสาน กลางป่าใหญ่ที่เงียบสงัด มีลุงดำ นายพรานวัยชรา ผู้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมเก่าๆ เขาไม่ได้มองการล่าสัตว์เป็นเพียงอาชีพ แต่เป็นวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติมาเนิ่นนาน เขาเคยล่าทั้งเพื่อยังชีพและปกป้องตัวเอง แต่ยามแก่เฒ่าความเหนื่อยล้าทำให้เขาล้าถอยจากความกระหาย ความสำเร็จและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับป่าอย่างเคารพ วันหนึ่ง ขณะที่ลุงดำเดินล่าสัตว์ในป่าลึกๆ หูของเขาได้ยินเสียงแผ่วเบา คล้ายเสียงร้องของลูกหมา หรือลูกสัตว์ เขาหยุดฟังเสียงนั้นสั่นเครือเหมือนกำลังเรียกหาความช่วยเหลือ เสียงอะไรวะ เอ๊ะ เสียงอะไรกันน้า ลุงดำพึมพำ เขาเดินตามเสียงไป จนพบลูกหมาตัวหนึ่งซุกตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ ตัวมันผอมโชจนเห็นซี่โครง ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเหนื่อยล้า ตัวสั่นจึบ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 อยู่ทันที ลุงดำคุกเข่าลง มองดูลูกหมาอย่างอ่อนโยน เขาเอื้อมมือไปลูบหัวมันเบาๆ โธ่เจ้าหมาน้อย ผู้น่าสงสาร แต่ลูกหมากลับถอยตัวและสั่นพึบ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  ดวงตามันเหมือนอยากขอความช่วยเหลือ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจลุงดำอยู่ดี ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าไม่มีใคร แต่ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไว้แน่ๆ ไปกับข้านะ เผื่อข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง ลุงดำพูดเสียงเบาๆ กับลูกหมาตัวนั้น เขาถอดเสื้อ คลุมเก่าๆของเขา ออก แล้ว ห่อหุ้มลูกหมาไว้ กอดอุ้มมัน กลับกระท่อม ลูกหมานอนซบ อยู่ในอ้อมแขนของลุงดำ อย่างอ่อนแรง ราวกับรู้ว่า นี่อาจเป็นโอกาสรอด ครั้งสุดท้ายของมัน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของมัน เมื่อกลับถึงกระท่อม ลุงดำต้มข้าวกับเนื้อสัตว์ และป้อนมัน ลูกหมาทีละคำ มันกินอย่างกระหาย น้ำตาลุงดำแทบไหล เมื่อเห็นมันเริ่มมีแรงและ มองเขาด้วยแววตาที่ เปลี่ยนไป จากความหวาดกลัวเป็นความอบอุ่น ลุงดำเลยพูดขึ้นว่า เอาเถอะ เจ้าคงไม่มี แม่แล้ว ข้าจะเป็นครอบครัวของเจ้าเอง ลุงดำพูดพร้อม ลูบหัวลูกหมาเบาๆ เขาตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าเก่ง เพราะมันรอดจากความตายมาได้ วันเวลาผ่านไป เจ้าเก่งเติบโตขึ้น เป็นหมาที่แข็งแรง มันซื่อสัตย์ ต่อผู้มีพระคุณ ไม่เคยห่าง ลุงดำ เลยแม้แต่น้อย ลุงดำพามันออกล่าสัตว์ ไปด้วยทุกครั้ง เจ้าเก่งไม่เพียงแต่ช่วยดมกลิ่นตามรอยสัตว์ แต่ยังช่วยปกป้องลุงดำจากภัย ในป่า ที่มองไม่เห็นอีกด้วย วันหนึ่ง ขณะที่ลุงดำเดินล่าสัตว์ในป่าลึก เขาเผลอเดินเข้าไปใน พื้นที่หวงห้ามของสัตว์เสือโคร่ง ตัวใหญ่มหึมา มันโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ดวงตาของมัน เปล่งประกายดุดัน ลุงดำชะงัก เหงื่อเย็นซึมทั่วร่างกาย เขายกปืนขึ้น แต่ ความกลัวทำให้มือสั่น ก่อนที่เสือจะกระโจนใส่ เจ้าเก่งก็เห่าเสียงดัง กระโจนเข้าขวง มันกัดขาเสือโคร่งไว้ ด้วยแรงมัน แม้กรงเล็บ ของเสือโคร่งจะฟาดลง บนตัวมัน จนเลือดไหล แต่เจ้าเก่ง ก็ไม่ถอย ลุงดำได้จังหวะยิงเสือจนล้มลงปังปัง ลุงดำรีบวิ่งเข้าไปหาเจ้าเก่ง ที่นอนหายใจ พะแมบพะแมบอยู่นั้น แผลของมันลึก จน เขาใจสั่น น้ำตาไหลพราก เจ้าเก่งโธ่ ทำไมต้อง เสี่ยงเพื่อข้าขนาดนี้ เจ้าคือครอบครัวคนเดียวของข้า เจ้าเก่ง เจ้าเก่งค่อยๆเลียมือของลุงดำ ราวกับจะปลอบโยนเขา มันไม่ได้พูดแต่สายตาของมันบอกว่า ข้าทำเพื่อท่านเสมอ ลุงดำ พาเจ้าเก่งกลับกระท่อม ดูแลมันอย่างดีที่สุด แม้เจ้าเก่งจะมีแผลเป็น แต่หัวใจของมันยังคงเปี่ยมไปด้วย ความกล้าหาญและซื่อสัตย์ เมื่อเวลาผ่านไปลุงดำแก่ชรา จนไม่สามารถออกล่าสัตว์ได้อีก เขานั่งมองป่าที่เคยคุ้มครองเขา และเจ้าเก่งที่นอนเฝ้าข้างๆเขา เอ่ยเบาๆ ข้าไม่เคยคิดว่า เจ้าหมาน้อยในวันนั้น จะกลายมาเป็นชีวิตทั้งชีวิตของข้า ขอบใจที่อยู่กับข้ามาตลอด เจ้าเก่งไม่เคยจากลุงดำไปไหน แม้ในวันที่ลุงดำจากโลกนี้ไป มันก็ยังเฝ้ากระท่อมรอคอยเจ้าของ ด้วยความหวังและซื่อสัตย์จนลมหายใจสุดท้ายของมัน เรื่องราวของลุงดำและเจ้าเก่ง ก็จบลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ